สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้มาเช็ดหน้าให้น้องนะคะ นี่ แอบใส่เสื้อ ให้ลูกของลูกค้านะคะ นี่นะคะ เอา เอาสำลีนะคะ ชุบน้ำอุ่น แล้วก็แตะนะคะ ไปที่ตานะคะ แบบนี้ เบาๆ แช่ไว้นิดนึง อย่าให้เข้าจมูกนะคะ เนี่ย มันก็จะมีคราบเหลืองๆออกมานะคะ บีบให้หมาดๆหน่อยนะ แล้วก็แตะเช็ดไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แบบนี้ นี่มันจะมีคราบแบบเหลืองๆออกมานะคะ เช็ดไปเลย เห็นไหม อืม เช็ดไปเลยนะคะ เนี่ย น้องหลับตาอยู่ เราก็เช็ดถูมาอย่างนี้ อย่าให้เข้าจมูก แบบนี้นะคะ นี่ น้องก็จะฟิน ฟิน หรือเปล่า <laughs> นี่ เดี๋ยวพอหน้าแห้งนะคะ ขนก็จะฟูขึ้น ได้ทำความสะอาดสดชื่น นี่ มองไม่เห็นหรอก มือใหญ่จังวะเนี่ย หืม ไอ้น้องตัวจิ๋ว โอเค ไปแล้วค่ะ ประมาณนี้